สวัสดีค่ะ มาดูชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะสำหรับเดือนกันยายนนะคะ ว่าดวงคุณจะเป็นยังไง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ คอร์สเรียนไพ่ยิปซีพื้นฐานเข้าใจชีวิตนะคะ กับอาจารย์สานะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเรียนคอร์สได้ทักเข้ามาใน CSK 4289 นะคะ มีลิงก์ข้างล่าง มีข้อมูล LINE ID ให้เข้ามาทักเพื่อที่จะลงทะเบียนเรียนกับอาจารย์สานะคะ ก็ ถือว่าประหยัดค่าดูดวงนะ ก็เรียนรู้เอง รู้ไว้ใช่ว่านะคะ เอามาดูกันค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เดือนกันยายนยังไงบ้างนะ วุ่นวะวุ่นวายเนาะ สับสน อารมณ์แปรปรวนนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ concentration ช่วงนี้เป็นช่วง ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างเทโฟกัสไปในเรื่องของชีวิตนะคะ เป้าหมาย การทำงานอะไรให้มันประสบความสำเร็จนะ โอ้ย Nine of Pentacles กลับหัว โอเค ช่วงนี้การเงินนะ การเงินค่อนข้างมีรายจ่ายเยอะนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณอาจจะ อยู่ในช่วงที่ทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นอาชีพการงาน บางคนก็จุนเจือครอบครัวก็มีนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างอยู่ในภาวะอารมณ์เบื่อหน่ายเซ็งนะคะ เดือนกันยายนนี้นะ เบื่อหน่ายเซ็ง บางคนเนี่ยรู้สึกไม่กล้าออกจาก comfort zone ก็มี บางคนมี choice มีตัวเลือกเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักความสัมพันธ์เลย รู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในจุดที่ มีให้เลือกแต่ไม่ค่อยอยากเลือกนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของงานนะคะ อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ค่อนข้างเครียดเรื่องงานนะคะ เรื่องของชีวิตนะคะ มันมีโปรเจกต์โครงการอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องไปลงมือทำให้สำเร็จแล้วก็มันไม่เสร็จสักทีนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้ใช้ความคิดค่อนข้างเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ โชคดีของชาวราศีกรกฎเรื่องหนึ่งคือเรื่องงานเนี่ย ใครที่ทำโปรเจกต์โครงการอยู่หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรที่เกี่ยวกับอะไรใหม่ๆนะ มันจะมีไอเดียที่ค่อนข้างดี ถ้าใครรอการแข่งขันอะไรก็จะมีเกณฑ์สำเร็จนะคะ แต่เป็นในเรื่องของความรักเนี่ย ช่วงนี้คุณเองรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะทะเลาะกับคนรอบตัว ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ หรือบางคนก็ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน นะ มีอะไรที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนพอสมควรเรื่องการเงินรายจ่ายเยอะนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เดือนกันยายน อันที่จริงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันล่าช้ากว่าที่คุณคิดไปแค่นั้นเองทำให้คุณรู้สึกแปรปรวนนะคะ ปลายทางดีค่ะ ก็ปลายเดือนอาจจะมีข่าวดี บางคนก็มีการคืนดีกับคนรัก หรือว่าบางคนก็สิ่งที่คุณวางแผนไว้มันจะสำเร็จนะคะ แบบที่คุณวางแผนพอดิบพอดีนะ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้นนะคะ น่าจะครบถ้วนนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ นี่น่าจะเป็นดวงของคุณแบบฉบับย่อในเดือนกันยายนให้ระวังเรื่องของอารมณ์เข้าไว้นิดนึงนะคะ อารมณ์แปรปรวนพอสมควรเลย เพราะอะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ แต่คุณวางแผนจัดการได้นะ โอเคค่ะ ครบถ้วนนะคะคนที่เลือกกองนี้นะคะโทษทีค่ะ คนที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะ เผลอติดไปนิดนึง เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย